เราจะพูดเก่งขึ้นถ้าได้ฝึกซ้อมบ่อยๆ และได้เห็นตัวอย่างดีๆ คุณ LouisEvans เป็นนักเขียนและก็เป็นนักปรับพฤติกรรม ซึ่งได้ไปพูดในรายการ TED Talk เมื่อปี 2017 มียอดวิวตอนนี้กว่า 3 ล้านครั้งนะคะ ในคลิปที่คุณอีวานพูดนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีในการถ่ายทอด ความคิด ถ่ายทอดความรู้ที่ทำให้คนเข้าใจง่ายและจดจำไปได้นาน พี่จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า คุณอีวานนั้นมีเทคนิคอย่างไร เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้นำไปปรับใช้ในการพูด เพื่อที่จะให้ความรู้หรือเผยแพร่ความคิดนะคะ คุณอีวานขึ้นไปบนเวทีด้วยท่าทางที่มีความมั่นใจ แล้วก็การแต่งกายที่ดี เธอเริ่มประโยคเปิดนะคะที่น่าสนใจด้วยคำที่บอกว่าขอแนะนำให้รู้จักเก้าอี้ 5 ตัวนี้ เพราะจะเป็นตัวเอกของการพูดในครั้งนี้ เก้าอี้ 5 ตัวนี้จะบอกข้อความสำคัญให้กับทุกท่านทราบ นะและก็บอกวัตถุประสงค์ของการพูดว่าจะมาพูดถึงการที่เราคิด หรือตัดสินอะไรออกไปนะคะ ก็จะส่งผลถึงพฤติกรรมแล้วก็ส่งผลถึง ผลที่จะตามมาว่าชีวิตเราจะดีขึ้นหรือเป็นอย่างไร แล้วคุณอีวานก็ได้เริ่มเล่าเรื่องส่วนตัวของเขานะคะว่าจะขอเล่าเรื่องส่วนตัวเรื่องหนึ่ง คุณอีวานอยากจะสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีกับลูกสาวของแฟน เด็กคนนี้อายุ 20 ปีนะคะ คุณอีวานก็เลือกร้านที่คิดว่าดีที่สุดคือร้าน Blue Note Jazz โดยที่มีวงดนตรีคือชื่อ Manhattan Transfer เป็นวงดนตรีแจ๊สที่ เป็นที่ชื่นชอบนะคะ เมื่อพาไปในระหว่างที่คุณอีวานนั้นกำลังดื่มด่ำกับเพลงอยู่ บางทีหันไปปุ๊บก็เห็นเด็กสาวกำลังเล่นมือถือ ในทันทีนั้นคุณอีวานก็บอกว่าเขารู้สึกขึ้นมาเลยนะคะ โดยที่คุณอีวานก็ไปนั่งที่เก้าอี้ตัวแรกค่ะ ที่เป็นสีแดง และก็พูดว่า ไม่ทราบว่าเรามาทำอะไร อุตส่าห์เสียเงินเสียเวลาพาเด็กสาวมา ปรากฏว่าไม่สนใจเลยเด็กเจเนอเรชันนี้เป็นอย่างไรคือโกรธนะคะ เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นไปนั่งเก้าอี้ตัวที่สองซึ่งเป็นสีเหลือง เมื่อนั่งเก้าอี้สีเหลืองแล้วก็พูดว่าโอ้สงสัยฉันทำผิดเองอะ เด็กรุ่นนี้ก็คงไม่ชอบเพลงแบบนี้ละมั้ง ความจริงฉันไม่น่าเลยฉันผิดเองนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นไปค่ะไปนั่งเก้าอี้ที่เป็นสีเหลือง เป็นเก้าอี้สีเหลืองก็พูดใหม่นะคะบอก หายใจลึกๆอย่าเพิ่งทำอะไรนะหายใจลึกๆนับ1ถึง10ก่อนนะจิบน้ำจิบอะไรไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นไปนั่งเก้าอี้ตัวที่4ที่เป็นสีฟ้า แล้วก็บอกว่า เด็กคนนี้ก็มีความสำคัญนะเราก็ควรที่จะเปิดใจควรที่จะค่อยๆรับฟังเด็กว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะคือเปิดใจให้เด็กค่อยๆศึกษา และก็ลุกขึ้นไปนั่งเก้าอี้ตัวสุดท้ายที่เป็นสีม่วง คิดพูดใหม่ค่ะเขาก็พูดเธอก็พูดใหม่ว่าอ๋อ เด็ก นะคะเด็กสาวคนนี้ เขาไม่รู้ว่าเขาอยากฟังอะไรเขามีความเห็นอย่างไรอะไรที่สำคัญกับเด็ก เราน่าจะเปิดใจฟังนะเราน่าจะ ฟังเขาหน่อยหนึ่งจะได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกับเขานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณอีวานก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่า ขณะที่กำลังจะ react หรือว่าแสดงปฏิกิริยาไปนะคะ เด็กสาวก็เงยหน้าขึ้นมาค่ะ เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็บอกว่าลุยส์ดูนี่สิ ที่เขาใช้มือถือนะคะคือเพื่อหาข้อมูลค่ะลุยส์ดูนี่สิไม่น่าเชื่อเลยว่าร้าน Blue Note Jazz นี้เป็นร้าน1ใน3ที่มีในโลก ร้านแห่งหนึ่งอยู่ที่นิวยอร์ก อีกแห่งหนึ่งอยู่ที่ญี่ปุ่นและในยุโรปนี้มีที่นี่ที่เดียว ไม่น่าเชื่อเลยและวงดนตรี Manhattan Transfer นี้ก็เป็นวงดนตรีที่เล่นกันมานานกว่า 40 ปีไม่น่าเชื่อและดูนี่สิหลุยส์ฉันได้ลงไปใน Facebook แล้วว่าขณะนี้ได้อยู่ที่ Blue Note Jazz กับ Manhattan Transfer และหลุยส์เยี่ยมจริงๆเห็นไหมคะ คุณอีวานบอกว่าเกือบจะทำให้คืนนั้น เสียไปเลย ถ้าเขาได้ตัดสินใจทำอะไรไปบางอย่างนะคะเช่นไปที่เก้าอี้สีแดงแล้วก็โวยวายโกรธ คืนนั้นเสียไปเลยแต่ในที่สุดแล้วไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเห็นไหมคะ คุณLouisEvansบอกว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้สอนกันในโรงเรียน การที่เรานั้นจะเลือก choice ในเก้าอี้ไหนนั้นก็ส่งผลถึงสิ่งที่จะตามมาคุณอีวานก็มาเฉลยค่ะ โดยที่เฉลยก็เดินไปที่เก้าอี้ตัวแรกคือสีแดง เก้าอี้สีแดงนั้นก็จะมีป้ายนะคะที่เป็นไวนิลคว่ำอยู่เธอก็เปิดเผยออกมานะคะก็เป็นเก้าอี้สีแดงที่เขียนคำว่า attack เป็นรูปของ สุนัขจิ้งจอกนะคะเป็นรูปของสุนัขจิ้งจอก คุณอีวานบอกว่า เก้าอี้ตัวนี้ก็เหมือนกับหลายๆคน คือเวลาเราพบใครนะคะ คือหมาจิ้งจอกเนี่ยค่ะ ก็จะ attack ก็คือโจมตี เมื่อเราเห็นใครปุ๊บ เรามักจะสแกนดูค่ะว่า เอ๊ะ คนนี้น่าสนใจไหม คนนี้ดีไม่ดี คนนี้น่าคบไหม แล้วก็คนที่นั่งเก้าอี้นี้ส่วนใหญ่ก็มักจะนินทา ส่วนใหญ่ก็มักจะโทษคนอื่น ส่วนใหญ่ก็จะจับผิดคนอื่นนะคะ นี่คือลักษณะของเก้าอี้สีแดง ซึ่งเป็น ตัวของสุนัขจิ้งจอกนะคะ เธอก็บอกว่า อ้าว ก็กลับไปที่เก้าอี้ถัดไป คือเก้าอี้สีเหลืองก็พลิกค่ะ พลิกป้ายไวนิลขึ้นมานะคะ ก็เป็น ตัวอักษรที่เขียนว่า self doubt นะคะ เป็นตัวเม่น ที่ สงสัยตัวเองหรือมองตัวเองในแง่ลบ ก็คือคิดว่าตัวเองนั้นผิดอยู่เสมอ เราไม่ดี เราอ่อนแอ โทษตัวเองนะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ถัดไปเป็นเก้าอี้ที่3 คือสีเขียวนะคะ สีเขียวนี้จะเขียนว่า wait นะคะ ที่แปลว่ารอนะคะ เป็นรูปของเมียแคท คุณอีวานบอกว่าเมียแคทนี้เป็นสัตว์ที่เวลาเฝ้าระวังเป็นยามเนี่ยนะคะ จะยืนเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ยืนนิ่งเลย แล้วก็มองซ้ายมองขวานะคะ ก็คือคอยเฝ้าระแวดระวัง สิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นคนที่นั่งเก้าอี้นี้ก็คือว่า จะหยุดคิดนะคะ หยุดคิดแล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็ตัดสินใจอาจจะตัดสินใจซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ ถัดไปเป็นเก้าอี้ที่4 คือสีฟ้า สีฟ้าเมื่อพลิกกลับมานะคะ ก็จะเขียนว่า detect detect นี้นะคะ ก็จะเป็นรูปปลาโลมา ถามว่าทำไมเป็นปลาโลมา ก็เพราะว่าปลาโลมานั้นเป็นสัตว์ที่ขี้เล่นนะคะ แล้วก็ฉลาด เขาบอกว่าคนที่มานั่งเก้าอี้ตัวนี้ก็คือว่าพยายามที่จะเข้าใจผู้อื่นนะคะ ก็มีความ assertive ก็คือว่ากล้าพูดนะ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นคนที่ก้าวร้าวนะคะ เป็นคนกล้าพูด แล้วก็ พยายามที่จะเข้าใจคนอื่นอยู่นะคะ ถัดไปเป็นเก้าอี้ตัวสุดท้ายสีม่วง พอพลิกกลับมา ก็เขียนคำว่า connect นะคะ เขียนคำว่า connect เป็นรูปของยีราฟค่ะ ยีราฟเป็นสัตว์ที่มีหัวใจใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นสัตว์บกที่หัวใจใหญ่ที่สุด แล้วก็คอยาวที่สุด เป็นสัตว์ที่ หรือเปรียบเทียบได้ก็คือมองได้กว้าง มองได้กว้าง ใจกว้าง นะคะ หัวใจใหญ่นะคะ มองกว้างใจกว้าง พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ ว่าคนอื่นคิดอย่างไร แล้วก็ เห็นอกเห็นใจ ลดความเป็นอีโก้ลงมานะคะ เพราะฉะนั้นเก้าอี้ตัวสีม่วงนี้ก็น่าจะเป็นเก้าอี้ที่ดูดีที่สุด คุณอีวานบอกว่า คนเรานั้น มักจะไม่ได้เรียนมานะคะ โรงเรียนก็ไม่ได้สอนเรื่องนี้มา เพราะฉะนั้นเขาก็หยิบประเด็นนี้มาพูด แล้วบอกว่าเป็น call to action แล้วค่ะนะคะ ก็คือเริ่มสรุปแล้วนะคะ ก็บอกว่าขอให้ทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะตำหนิใคร ก่อนที่จะเถียงกับใคร หรือว่าจะไปลงโทษลูกน้อง ขอให้คิดถึงเก้าอี้ 5 ตัวนี้ก่อน อยากให้ทบทวนให้ดีว่าตอนนี้เราคิดแบบไหน อยากให้ทุกคนนั้นนำเก้าอี้ 5 ตัวนี้กลับไปที่บ้าน กลับไปที่ห้องทำงาน กลับไปที่ห้องประชุม แล้วลองดูซิว่า สิ่งต่างๆมันดีขึ้นไหม นะนี่คือข้อสรุปแล้วก็ call to action คลิปนี้ใช้เวลา 18 นาที แต่ทุกคนสนใจติดตามตาไม่กระพริบ พี่วิเคราะห์ได้อย่างนี้ค่ะ คือคุณอีวานนั้น เป็นนักเล่าเรื่องที่ดี เธอจะยกเรื่องส่วนตัวมาเล่านะคะ และมีการอุปมาอุปไมยเรื่องต่างๆนะคะ โดยที่ให้เก้าอี้ 5 ตัวเป็น วิธีการคิดของคน 5 วิธี และใช้สัตว์ต่างๆเป็นตัวแทนในการที่จะบอกว่า เก้าอี้ตัวนี้คิดอย่างไร หรือ choice นี้คิดอย่างไร ก็เป็นสัตว์ต่างๆ เห็นไหมคะ มีอุปมาอุปไมยแล้วก็มีสัญลักษณ์ให้ และทุกๆตัวที่เขาอธิบายนะคะ เก้าอี้ทุกตัวที่เขาอธิบาย เขาก็จะยกตัวอย่างของคำพูดของคนดังๆ เช่นแม่ชีเทเรซา อับราฮัมลินคอล์น อะไรเงี้ยค่ะ ยกคำพูดมาประกอบตลอดเลยนะคะ มีการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน การพูดของเขาก็จะมีเสียงสูงเสียงต่ำ เป็นการเหมือนกับการ acting เหมือนกับการแสดง ทำให้ทุกคนนั้น เห็นภาพจินตนาการไปกับสิ่งที่เขาพูดนะคะ แล้วก็จำได้ น้องๆคะ นี่เป็นตัวอย่างการพูดที่ดี ถ้าพอมีเวลานะคะ ลองเข้าไปใน YouTube แล้วคีย์คำว่า Louis Evans TED Talk ก็จะเจอคลิปนี้ เป็นคลิปที่ ถ้าพูดคร่าวๆก็คือ five chairs five choices นะคะ อยากให้ทุกคนลองไปฝึกดู และจะเห็นผลว่าผู้ฟังนั้นจะจำได้ จะเข้าใจได้ชัดเจน เห็นภาพแล้วก็จดจำได้นาน ลองไปฝึกดูนะคะ สวัสดีค่ะ